ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขดับบนนะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐาน ลายมือโหงวเฮ้งโหราศาสตร์ไทยรวมไปจนถึงวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากมายนะคะ เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์มากมายเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็แนะนำอันนี้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดเรียนแล้วก็ลดค่าเรียนไปจนลดค่าเรียนลงไปอีก 10,000 บาท ท่านใดอยากเรียนก็สามารถสมัครได้นะคะ หลังเมษาหลังพฤษภาไปแล้วนะคะ อาจารย์จะปรับเข้ามากลับมาเข้าที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาเนาะนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือวิชา อะไรนะ ลืม <laughs> วิชาสูตรหนึ่งค่ะนะคะ ก็คือเป็นการเอาเคล็ดลับหรือทริคต่างๆนะคะ ในการที่จะหาดาวเด่นออกมาเพื่อมาหาในสูตรของสูตร1และสูตร2ได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเครียดหรือกังวลใจเลยมากมายเนาะประมาณนั้นนะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากเรียนหรือติดต่อก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยเนาะ สำหรับปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ก็เหลือจำนวนน้อยแล้วก็เลยปล่อยให้มันหมดไปเลยละกันไม่อยากเก็บ <laughs> นะคะ ก็ลดราคาลงมาเหลือ 1,000 บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วท่านใดเข้ามาก็คงอาจจะต้องเป็นไฟล์ภาพแทนนะคะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปี 68 เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ในวันที่ 16 เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เนอะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เข้าในส่วนของออมสินนะคะ 53 นะคะ แล้วก็ส่วนของธกสค่ะ 7557 นะคะ แล้วก็ 3883 นี่ค่ะ อุ้ยแม่หก อ่ะนี่ค่ะขอโทษทีโน้ประมาณนี้นะคะ ท่านใดอยากได้ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ หมายเลข 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการเข้า VIP หรือในเรื่องของการ ตรวจเช็คดวงชะตา หรือให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ฟรีนะคะ รวมไปจนถึงเรื่องของ อะไรอะ อื่นๆทำบุญนะคะ ประมาณนี้เนาะท่านใดอยากได้ยังไงก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีไปการมีการไปทำบุญกันนะคะ หล่อองค์ฐานขององค์ หลวงปู่ทวดนะคะ ที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีค่ะนะคะ เรามาดูผลงานอันโดดเด่นของเรากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาที่เลขพุ่งเพชรเนาะนะคะเลขเด่นของเราคือ374เข้าที่7ตัวเดียวนะคะนอกนั้นไม่เข้าเนอะต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาคหลังนี้รู้สึกเข้าไม่ค่อยดีเข้าแต่เลข เขาเรียกว่าเลขวิ่งนะคะประมาณนั้นส่วนเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะ วันนี้นะคะอาจารย์ให้เด่นที่5นะคะ5อะไร5 8 8อะไร8 5เยี่ยงนี้ค่ะนะคะเข้าเป็นเลขเด่นทั้งนั้นเลยแสดงว่าเป็นเลขที่อาจารย์คัดเน้นมาแล้วนะคะแต่เลขจับคู่อาจจะไม่เข้าวินเนาะนะคะไม่เข้าเลข2ก็จะได้227เนาะไม่เข้านะคะประมาณนั้นอ่ะนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มีสูตรหนึ่งนะคะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ท่านที่มีสูตรหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองเนาะเนื่องจากว่า ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตีลังกา ในส่วนของตรงนี้สูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตรหนึ่งเป็นยังไงสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะแต่ถ้าไม่เบิ้ลหาเนี่ยเข้าทุกงวดการันตียืนยันและในหนึ่งล็อกแต่ละหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกเนี่ยมีประมาณ 10-15 ตัวจำนวนไม่มากเลยนะคะและยิ่งถ้าใครเก่งในเรื่องของการตัดเลขนะคะก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะก็จะทำให้คุณเฮงๆปังๆแน่นอนค่ะนะคะส่วนสำหรับสูตร2นะคะต่างกับสูตรหนึ่งอย่างไรสูตร2ไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะซึ่งหมายความว่าเราไปดูที่งวดนี้นะคะเราไปดูที่ล็อก2เลขออกคือ227ในสูตร2นะคะหรือไม่เราไปดูที่ล็อก7ก็คือ722นั่นเองเนาะก็จะเข้าตรงๆแบบนี้เลยแต่สูตร1ไม่เข้าเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลค่ะนะจ๊ะอ่ะ ขออนุญาตวางละ สำหรับ ทักษาพารวยนะคะงวดนี้เข้ากระหน่ำ summer sale เลยเนาะนะคะรัฐบาลเข้า27ตรงๆค่ะแล้วก็เข้า5885ล่างค่ะส่วนออมสินนะคะก็ไปเข้า5335และข้างล่าง12ค่ะนะจ๊ะ21เนาะแล้วก็ธกสค่ะธกสเข้า75ข้างล่าง38นะคะข้าง7557แล้วก็ข้างล่าง38ตรงๆเนาะอย่างนี้ค่ะงวดนี้เข้าหมดเลยเนาะ ต่อไปค่ะ เลขดับล่างค่ะนะคะงวดนี้ออก85 เรามาสแกนดูกันนะคะว่า85มาหรือไม่เนาะ ค่ะ ในส่วนของเลขดับล่างเนาะก็ วันนี้ออก85สแกนดูกันนะคะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นแสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ อ๋อลืมบอกค่ะว่าในส่วนของการเรียนวิชา เลขดาวนำโชคนะคะอาจารย์จะสอนเลขดับให้นะคะอย่างละ5ชุด5ชุดก็คือ50ตัวบน50ล่าง50นักเรียนหลายคนเลยนะคะที่เข้ามาเรียนเขาบอกว่าอยากได้เลขดับของอาจารย์เพราะเลขดับของอาจารย์ เจ๋ง นะคะก็เข้ามาเรียนเนาะก็ลดต้นทุนไปเยอะนะ นะคะ50ตัวชิ้นเนาะ เนาะประมาณนั้นนะก็ท่านใดอยากได้สูตรอย่างนี้ก็เอาไปตัดเลขเล่นได้นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็ หนทางของการได้กำไรว่างั้นเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับกลุ่มของคนที่เข้ามาสอบถามเรื่องของ VP นะคะก็แค่บูชาหิน1เส้นนะคะคุณก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดนะคะได้ส่วนลดจากเดิม 50% นะคะอาจารย์ลดไปให้อีกเป็น 70% นะคะ7 7อย่างนี้ป่ะ <laughs> นี่ 70% เอ๊ะทำยังไงเนาะ ทำไม่เป็น <laughs> อย่างนี้แล้วกันเนาะ 70% นะคะจากราคาป้ายค่ะนะคะก็กะว่าให้หมดไปแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำคอนเทนต์ใหม่นะคะทำคอนเทนต์ใหม่แต่ของมันเหลือเยอะไม่รู้จะทำยังไงก็เสียดายของเนาะนะคะท่านใดอยากได้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับ3เส้นนะคะคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่ายทั้งหมด20งวด ชูนิ้วผิดนิ้วถูก20งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 70% นะคะ 70% เนาะ นี่ 70% ต้องอย่างนี้สิ นี่ เอ๊ะอย่างนี้70% แล้ว <laughs> งงทำไม่ถูกนะคะได้ส่วนลดอีก 70% จากราคาป้ายนะคะแล้วก็ได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะนะคะแต่ถ้า1เส้นก็จะได้แค่สูตร1สูตรเดียวเท่านั้นเนาะนะคะ สูตร2ก็เหมาะกับคนที่ งวดที่มันมีเลขเบิ้ลเลขหำนะคะงวดนี้จะเป็นหวยสัญจรกรุงเทพนะคะไม่ได้ไม่สัญจรนะคะสัญจรแต่ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนั้นเนี่ยคือศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะนะคะไม่ได้ออกที่เราเคยเห็นอยู่นะแต่ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะนะยังไงก็เผื่อเบิ้ลหามนิดนึงละกันอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะจ๊ะต้องระวังด้วยเนาะแล้วก็ อาจจะเป็นไหมเศรษฐีนะคะก็คืออันที่เป็นไหมเศรษฐีเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะหลังจากเราสวดมนต์แล้วเราจะเห็นตัวเลขนะคะแล้วก็หินหวยค่ะนะคะคนที่แบบว่าอู้แทงบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนก็ลองมาพิจารณาตัวนี้ดูเนาะนะคะแล้วก็นี่ค่ะ Tiger Eye ค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะหรือปีเสียค่ะหยกน้ำผึ้งนะคะถ้าเป็นคู่หมายถึงความรักที่สมบูรณ์ถ้าตัวเดียวก็หมายถึงโชคลาภวาสนาการเงินอันนี้ก็โชคลาภเหมือนกันนะเพราะเป็นปีเสียเหมือนกันนะคะนะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วก็พิจารณาเรื่องเอาว่าอยากจะได้แบบไหนนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะจ้ะอ่ะเรามาดูส่วนของเลขดับบนกัน เนาะเมื่องวดที่แล้วค่ะ เมื่องวดที่แล้วเนาะ ออก27นะคะเรามาสแกนดูกันตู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  ตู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 นั่นแสดงว่าเลขดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะเยี่ยงนี้เลยเนาะนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะอันนี้เป็นวันที่2นะคะพอดีว่า เขาเรียกว่าอะไรนะใบอะค่ะตัวเลข มันหมด <laughs> นะคะเอาเป็นว่ารู้กันว่าวันที่2แล้วกันนะคะ2พฤษภาเนอะงวดนี้นะคะอาจารย์ให้เลข 30 01 43 89 18 14 60 84 96 63 94 แล้วก็45ค่ะนะคะอ่ะแคปหน้าจอกันก่อนเนอะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะนะคะน่าจะทันเนอะนะคะอ่ะ อาจารย์ขออนุญาตวางละเนอะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆต่อไปนะคะแล้วก็งวดนี้อ๋อมีอันนึงค่ะมีสมาชิก สอบถามเข้ามาอีกนะคะว่าทำไมอาจารย์หนูก็กดติดตามแล้วนะ ทำไมคลิปนี้หนูถึงไม่เห็นคลิปนู้นหนูถึงไม่เห็นเนาะก็เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะก็กดกระดิ่ง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะก็เพื่อเป็นการเตือนว่าคลิปของอาจารย์ต่ายมาแล้วแล้วจะได้ชมกันทุกคลิป กดตรงไหนคะอาจารย์ไม่รู้ตรงไหนพอเรากดติดตามปุ๊บมันจะขึ้นมาค่ะ3อันกระดิ่งที่แบบมี2ขีดอยู่บนกระดิ่งอะค่ะนะคะกดตรงนั้นนะกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะจะได้ดูได้ทุกคลิปทุกคลิปเพราะบางท่านบอกเห็นบางคลิปบางคลิปไม่เห็นมากนี่คือผลประโยชน์ของคุณเนาะนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้อาจารย์ด้วยนะคะงั้นวันนี้อาจจะสวีดัสสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะร่ำรวยร่ำรวยกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รีโมทไม่ทำงาน